สังขยาใบเตยหวานหอมมาแล้วจ้า เรามาทำน้ำใบเตยคั้นสดก่อนนะคะ โดยเราจะใช้ใบเตยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณสองกำมือค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วเราจะปั่นจนใบเตยละเอียดผสมกับน้ำ ซึ่งปริมาณน้ำถ้าเราคั้นออกมาแล้วก็จะเพียงพอสำหรับสูตรนี้ค่ะ ใช้ตะแกรงหรือผ้าขาวบางกรองเอาน้ำใบเตยค่ะ ใช้มือบีบๆหน่อยเพื่อให้สีและกลิ่นของใบเตยออกมาค่ะ ต่อไปเราจะมาทำสังขยากันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเกลือ ไข่ น้ำตาล แป้งกวนไส้ น้ำกะทิ วิปครีม และน้ำใบเตยค่ะ ให้เราเทน้ำตาล ไข่ น้ำกะทิ และเกลือลงในอ่างผสมค่ะ แล้วคนจนน้ำตาลละลาย ใส่วิปครีมลงไปค่ะ คนต่อจนเข้ากัน ทยอยใส่แป้งกวนไส้ลงไป แล้วคนจนแป้งละลายค่ะ ซึ่งก็อาจจะเหลือก้อนแป้งอยู่บ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะกรองอีกสองรอบ สุดท้ายเทน้ำใบเตยลงไป คนให้แป้งละลายให้มากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วกรองด้วยตะแกรงหรือผ้าขาวบางรอบแรกค่ะ แล้วกรองอีกครั้งรอบที่สองค่ะ เพื่อความเนียนของตัวสังขยา ต่อไปให้เรานำไปตุ๋นค่ะ ระหว่างตุ๋นให้เราคนไปด้วยนะคะ คนไปสักพัก เนื้อก็จะเริ่มข้นขึ้นค่ะ ความข้นจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าจะเอาไปทำไส้ก็ข้นมากหน่อย ซึ่งคลิปนี้เราจะเอาขนมปังมาจิ้มทานค่ะ ก็ไม่ต้องให้สังขยาข้นมาก ดูสิคะ สีสวยมากเลย สีธรรมชาติจากใบเตย หอมด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สังขยาใบเตยของเรา